ไฮไฮสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม LIMBO นะคะ วันนี้เบลจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกที่เรากดมาเราก็จะอยู่กันในป่า แล้วก็จะมีตัวพระเอกของเรานะคะ นั่นก็คือเจ้านี่ ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีอะ เอาเป็นเจ้าจ่อยละกันเนาะง่ายๆมุงมิงดี เจ้าจ่อยตัวนี้นะคะ เราก็จะเป็นน่าจะเป็นพระเอกนั่นแหละใช่ของตัวเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องก็โดยประมาณที่เบลไปค้นหามาก็แบบตามหาน้องสาวอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำการตามหาน้องสาวของเรากันนะคะทุกคน เกมนี้นี่คือเป็นเกมที่นานแบบนานมากแบบมากๆๆจริงๆนะคะ แล้วเบลก็เพิ่งโหลดมาเล่น อันนี้เบลเล่นเป็นตัวเต็มนะคะทุกคน อันนี้คือ ตาย <laughs> อะไรวะเนี่ย อันนี้คือก่อนที่เบลจะมาเริ่มเล่นนะคะ เบลไม่ได้ศึกษาว่าตอนจบมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็คือว่าเรียวๆเลย แต่เบลก็ยังพอรู้เนื้อเรื่องอยู่นิดหน่อยนะคะว่ามัน มันมาอย่างเนี้ยเพราะอะไรก็คือมันมาตามหาน้องสาวนะคะ แต่ทำไมต้องเป็นขาวดำทำไมต้องแบบอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ใครรู้ก็สามารถเม้นบอกได้นะว่าเนื้อเรื่องจริงๆแล้วมันคืออะไร เราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ เปลี่ยนเกมบ้างเนาะ อาจจะเบื่อ Roblox กันแล้ว เบลพยายามหาหลายๆเกมนะคะมาเล่นเนาะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องเบื่อ เพราะว่าบางที Roblox มันก็มีแต่ map เดิมๆ ไม่ค่อยมีหลาย map เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมล่ะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้ว่ามี map อะไรที่อยากให้เบลเล่นก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ หรือว่าเป็นเกมอะไรก็ได้นะคะ ก็สามารถแนะนำมาได้เช่นกันค่ะ ส่วนตัวเบลชอบอะไรแบบนี้เบลก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะคะ ก็ลงทุนนิดหน่อย <laughs> ถ้าใครอยากเล่นเหมือนเบลเดี๋ยวเบลจะทิ้งลิงก์เกมเอาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวไปโหลดกันเล่นเอานะ มันจะมีฉบับแบบ ย่อๆกับเป็นตัวเต็มนะคะ อืม อันนี้เราต้องทำยังไง ขึ้นไม่ได้ หรือว่าเราจะต้องลากเรือมา น่าจะใช่นะคะ เพราะว่ามันสามารถลากได้เนาะ หยิบจับอะไรได้ เจ้าจ่อยตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าลากเรือได้อะทุกคนเราคิดดู <laughs> เอาติด <laughs> ติดนิดหน่อยไม่เป็นไรวะ กระโดดข้าม เออ อันนี้ ขึ้นไหนอะ อ๋อ ขึ้นไม่ได้อันนี้หรือเปล่า อ่า อันนี้จริงด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลย ไม่รู้ว่าเกมนี้มันนานมากๆแล้ว ไม่รู้ว่ายังจะมีใครดูอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันผ่านมาประมาณหลายปีมากๆแล้วนะคะ ประมาณหกปี เจ็ด แล้วก็แปดปี <laughs> มั้ง พอเราขึ้นมานะคะ เราก็จะต้องหาทางไปไหนกันต่อนะคะ อันนี้เรากำลังจะไปไหน แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอน้องสาวสุดที่เลิฟของเราสักที อันนี้เรากระโดดข้ามได้ไหมอะ เออ <laughs> หัวหลุดเลยนี่ เรากระโดดข้ามไม่ได้นะทุกคน แต่เหมือนว่าจะจับได้นะคะ เดี๋ยวเราแยกออกมาดีกว่า เบลพยายามจะไม่ตัดต่ออะไรเยอะแยะนะคะ จะ <laughs> จะตัดแบบว่าให้ทุกคนเห็นเลยว่าด่านนี้ ตรงนี้มันต้องผ่านไงอะไรแบบนี้เผื่อบางคนเข้ามาดูแบบว่า เอ้ย เล่นแล้วมันไม่ผ่านสักทีก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะคะ ก็จะอาจจะมีผิดบ้าง แต่ก็ผ่านด่านได้นะคะทุกคน อันนี้มันมีอันนี้น่าจะได้นะ เพราะว่าเราก็โยกไม่ได้เนาะ อ่า จากนั้นเราก็กระโดด ไม่ใช่ เอ้า กระโดดเราก็ตาย อ๋อ รู้แล้ว มันจะต้องลากมา แล้วก็โหนเชือกหรือเปล่า อึ๊บ นี่ได้แล้ว เย้ ต่อไปเราก็จะปีนขึ้นค่ะ อ่า อย่างนั้น ความพยายามของเจ้าจ่อยตัวนี้นะคะ ก็คือ มีความพยายามสูงมากเนาะ <laughs> แต่มันขาสั้นนิดน้อย ก็อาจจะกระโดดได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ เจ้าจ่อยตัวนี้ เออ เราก็ต้องมาตามหาน้องสาวของเรานะคะทุกคน จอยว่าจอยขี้เกียจตามหาน้องสาวแล้ว ทิ้งไว้นี่เลยได้ไหม <laughs> ทิ้งไว้นี่เลยได้ไหม เดี๋ยว มันมีอะไรอ่ะ อุ๊บ อืม อุ้ย หินนี่ ไปไง โอ้โห เกือบแล้วไหม่ล่ะเมื่อกี้ เกือบตุยเย่แล้วไหม ไปไปมามาเกมนี้ก็ดูหลอนเหมือนกันนะคะทุกคน ไม่ได้เล่นเล่นเลย แต่ละด่านไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะทุกคน พอเล่นได้เนาะ ไม่ได้ยากแบบโอเวอร์ขนาดนั้นแบบจนกว่าจะผ่านอะไรแบบนี้เนาะ เบลว่าเกมนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยนะคะ จริงๆ อุ้ยมีเชือกด้วย ทำอะไรอะ่ะ น่าจะตกแต่งอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เราจะต้องทำไงอะ่ะ ลากลงไปแล้วเราก็ลอยพร้อมกันน่ะเหรอ หรือว่าเราต้องลากเพิ่มไปอีกนิด ลากเพิ่มไปอีกนิดแล้วกัน ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะต้ม จะต้มอะไรล่ะ จะจม เมื่อกี้มีเชือกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หรือว่า อะหรือ เราจะต้องลากมาชัวร์เลย ลากมาก่อนจอยซูนผอมแห้งแต่ว่าแรงนี่ทรงพลังจริงๆเลยนะเจ้าจอยตัวนี้ เบลว่าถ้าเล่นจบแล้วเบลอยากรู้เนื้อเรื่องเต็มๆนะว่าเป็นยังไง แต่จนกว่าจะเล่นจบน่าจะยาวนานมากๆเลยนะคะทุกคน หลาย อี พี พอสมควรเลยแน่ๆ ถ้าผลตอบรับดีก็จะเล่น ถ้าผลตอบรับไม่ดีก็ ก็จะเล่นค่ะ <laughs> เพราะมันไม่มีเกมไหนให้เล่นแล้ว ลองแนะนำมาได้นะคะว่าอยากให้เล่นเกมอะไร เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรแล้วนี้ มีแต่เกมเดิมๆ ไม่รู้ว่าคนดูชอบแบบไหนกันบ้าง มาแนะนำกันมาได้เลย หรือว่าจะเป็น Roblox Map อะไรก็แนะนำมาได้นะคะ ทำคลิปได้ <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเล่นเกม แล้วก็ไม่รู้จะเล่นแมปอะไรจริงๆแล้ว หาเกมเล่นก็มาเจอเกม LIMBO นะคะ แล้วก็เจอเกมไก่น้อยเนาะ ซึ่งตอนนี้มีคลิปดองอยู่อีกหนึ่งคลิปเป็น อี พี สองแหละ ก็มาลงอันนี้ น่าจะลงอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปลงไก่น้อย อี พี สอง อันนี้สปอยนะว่าจะลงอะไรอย่างนี้ เบลพยายามตัดคลิปแล้วลงให้บ่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็นั่นแหละเนาะ ก็นานนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ไหนจะเตรียมตัวอะไรอีกนะคะทุกคน <laughs> อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการหักกิ่งไม้มาแล้ว อันนี้เลย ก็คือเราต้องหักกิ่งกิ่งไม้นะคะ เพื่อให้มันล้มลงมาแล้วเราก็จะข้ามไปได้นะคะทุกคน เออ เราต้องดันเพิ่มไปอีกไหมอะ เบลว่ามันสั้นไป สักพักจะจมน้ำแล้วนะจริง ข้ามได้ไหม เออ ข้ามได้ เอาจริงก็กระโดดไกลอยู่เดี๋ยวสู มันจะมีอะไรไหมนี่ เหมือนแบบเข้ากับเพลงนี้มากเลย วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า <laughs> ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อุ๊ย อะไรอ่ะ อย่ามาชี้ฉันนะ บักฮานี่มันคืออะไร มันคืออะไรนี่ เจ้าจ้อย เจ้าจ้อยมันชี้เราด้วยเจ้าจ้อย เราต้องทำยังไงดี มันชี้เราอ่ะ เออ เดี๋ยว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  อุ้ย ใจเย็นดิพี่ นี่จอยก็ไม่รู้ว่าจะทำไงต่อ มันมีไอ้นั่นด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันจะหล่นมาทับหัวเราไหมเนี่ย <laughs> กระโดดขึ้นไม่ได้อ่ะ ทำไงอ่ะ ทุกคน บักฮัมนี่มันคืออะไร อุ้ย <laughs> ลุกขึ้นมาจอย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วจอย อุ้ย มันจะแทงคอยแล้วนี้ มันจะแทงคอยแล้ว วิ อันนี้หล่นลงมา อย่าบอกนะว่า เราจะต้องเอาไปตัดเล็บให้มันเหรอ <laughs> ตัดเองไม่เป็นหรือไงเล็บอะฮะ เออทำไม อ๋อนี่กระโดดข้ามโอ้เสียวตูดนะ มาค่ะมา มาแม่มาแม่ มา อู้หูไกลไปนิดหน่อย เอาใหม่นะคะ นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เอาบักหำ ตรงนี้บักหำ เออ ตรงนี้เด้อสู มาตรงนี้ เอ้า อย่างนี้ <laughs> ต้องทำยังไงอ่ะ อะไรอ่ะ งงอ่ะ <laughs> ทำไม อ๋อ อ่ะอ่ะ มา เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเลยดวนไปหนึ่งนิ้ว ตอนนี้เหลืออีกสองนิ้ว มาแม่ มาตัดเล็บ เรียบร้อยอีกหนึ่งนิ้ว มา นิ้วสุดท้ายมา มา อุ้ย เกือบแมว มา นิ้ว เออ อย่างนั้นจบแล้ว เราต้องกระโดดข้ามไหมเนี่ย น่าจะไม่ต้อง มันหนีไปแล้ว บักหำแมงมุม แมงมุมน้อย เราจะตั้งชื่อมันว่าบักหำนะคะทุกคน มา ไปต่อเราจะเจออะไรข้างหน้าอุปสรรคทั้งหลายทั้งพวง เออ เจ้าจอยนี่มันสู้ชีวิตมากเลยนะ ชีวิตอย่าสู้กลับนะ เข้าใจหรือเปล่า ค่อยมาตามหาน้องสาว เห็นน้องสาวค่อยบัว เอ้ย ทำไมมันเนิดเนิดวะเนี่ย <laughs> เออ เออ ติด เอ้ย ติด ทำไมมันติดละนี่ จอย บักหำมันมาแล้วจอย รีบไปดิ เอา ตาย ตูตายแน่ๆเลย ตายแน่ๆ ทีมผิดหรือเปล่านะคะ จะพาคอยไปไหน จะพาคอยไปไหน เจ้าบักหำ มันพันเรา อ้าว เราตายเหรอ ตายแล้ว มันต้องทำไงอ่ะ ตายแล้วเหรอ บักหำมันหนีไปแล้วบักหำ อ๋อ เรายังไม่ได้ตายนะทุกคน เรา เราสามารถขยับ แต่ว่าทำไมมันยังเป็นดักแด้ห่อตัวอยู่อย่างเนี้ย อะไรวะเนี่ย แล้วบักหำมันจะตามเรามาหรือเปล่า น่าจะไม่ตามนะคะทุกคน เราหนีสำเร็จ นึกว่าจะตายซะแล้ว เฮ้อ ตอนแรกก็กระโดด เออ สั้นอยู่แล้ว แล้วก็เดินช้าอยู่แล้ว พอเป็นมัมมี่ โคตรจะเดินช้า แล้วก็สั้นเพิ่มไปอีก เพิ่มความลำบากให้ดิฉันอีกแล้ว จ่อยแล้วปวดหัวจริงๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ก็ไม่บอกว่ามี เอาใหม่นะคะทุกคน อ่า ตรงนี้เราจะมี อ่า กระโดด เออ อันนี้อะไรเนี่ย ยังนี่ ยังนี่ อย่าบอกนะว่าเราจะต้องเอาไป เราขึ้นยังไงอะ อึ๊บ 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 อุ้ย มันจะลมทับไหมนี่ เอาไม่ลนทับนะเนี่ย ไปค่ะทุกคน เราไปกันต่อ เราจะต้องไปไหนตอนเนี้ย เราบ่ฮู้ทางเลยนี่ อุ๊ยเดี๋ยว <laughs> เรียบร้อย ตุยยี่ อ๋อเราจะต้องยืนบนหินอย่างเดียวเหรอ ก็ได้นะ ยืนบนหินอย่างเดียวก็ได้นะ ไปแล้วหินไป หินไปแล้วหิน หิน หินช้ามากเลยเนี่ย ทำไมหินถึงช้าขนาดนี้เนี่ย ค่อยไปเลยหิน หมุนดีๆเฮ้ยเดี๋ยว บักฮัมมันมาอีกแล้วหิน รีบไปหน่อยได้ไหมบักฮัมมันมาอีกแล้ว มันจะมาฆ่าดิฉันอีกแล้ว บักฮัมตามมาติดๆเลยเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งตามค่อยมา กระโดด เออ ได้แล้ว เราต้องไปไหนกันต่อ อุ้ยนี่ไง เฮ้ย เรา เราหน้าทิ่มเลย <laughs> ไม่ตายได้ไงว่าตกมาขนาดนั้น เอาใหม่ ลุกขึ้น โอ้โห ยังมีใยติดหัว ยังมีเยื่อใยต่อกันอีกเหรอ นั่นมันใช่น้องสาวเราหรือเปล่าน่ะ อ่ะหรือว่าไม่ใช่หรอก โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้เนาะเพราะคลิปนานมากแล้ว ถ้าใครชอบนะคะ ก็รอติดตาม อี พี สองนะ วันนี้ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบลด้วยนะคะ ไปแล้วนะ วิวูวี